เหมือนคลิปนี้เรามาซ่อมมัน ม้างเครื่องใหม่ สายไฟนี่มันหลุดนะขั้วมันหลุดนะ สายมันหลุด สายมันหลุดออกจากไหน เราที่โตโตในทองแดง ม้างมาเลย ม้างนอนมันออก
โอ้ลืมเอาสายฟองแบตออกเข้ามาให้
เอามามาเดี๋ยวโมแบตนำเลย
ไปเอาเองแล้วเขาจะรักก็ต้องไปดูมา
เรียงตาม วิธีถอดนะครับถอดง่ายๆถอดหัว อะไรแล้ววงหนึ่ง วงได้รุด ตัวนี้มันแน่นดีเลย รุดมันจะเป็นแบบนี้ เห็นปะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ไงวงที่มันหลุด วงที่มันหลุด จีหน่อยเดียว เราทำการจีนี่ โอเค
หัวเลย
อ่ะ
บ่ได้ล้างถังเนาะ
ซ่อมเอาหมดแล้ว ถ้าแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ ต่อ
นี่อันที่พูดลงไปนั่นก็หัวแล้วกัน
ต่อ
เนี่ยนะไลฟ์สดอยู่เลยนี่
มีเครื่องจีมัน อ่ะ แค่นี้
เออไลฟ์สดอยู่ เออจากจากตรง
อ่ะเรียบร้อยหลังจากที่เราเสื่อมมาเรียบร้อยแล้ว
ลงไป
เป็นแบบนี้มาประกอบกันเลยไป
ตามเจอแล้วเจออยู่บน
อ่ะเสร็จแล้วประกอบครับไป
มือเลย
เสื่อมมาแล้วประกอบเข้าเครื่อง
มือเลยไม่ซื้อ เดี๋ยวว่า เร็ว
เดี๋ยวมันนะ
เดี๋ยวมา เล็กว่าสิบเอาเนี่ย เราเองเขาคิดมาเกี่ยวห้าพันนะเนาะ เกือบมาเท่าห้านะ พออ้างว่าเดี๋ยวยังจะจะยืมเงินมาใช้ค่าเทอมเหรอ โอนเงินค่ามาจำคือให้แน่พอได้ศูนย์แล้วนะ โอ้ยมันวะไอ้ที่ว่าเนี่ยมันคนใกล้กันวะ ลบหน้าข้างหน้า
รถอยู่สีแดงรถมันที่เกมสีแดง
คนทักมาถามมันหลายเยอะบางทีหลักเห็นน้ำลายคืออะไร
ฮะ รถมัน
คือมุกนี่ อะไรวะ
อ่าเสร็จที่เรียบร้อย กรอบ
ไก่หมู
ในเมืองเหรอ
รถมันน่าจะจับมาอยู่แถวภาคกลางเขา เขา ไปมันเมียนเขาว่าเด่นบอกบุญคือเขา ผู้พอเมื่อเขาจำนะ ก็เขาเราว่าภาคกลาง
มาโอนมา
เรา
เดี๋ยวค่าโอนพันด้วย แล้วมีฐานะเสื้ออยู่ยังมันเลย ไปที่กันตีไก่เนาะ
คือหน้าที่เดิมนะคือว่า วายดีครับ
เออเรียบร้อย
อ่ะกรอบน็อตแล้ว เสร็จ
ได้แค่
เดี๋ยวจะทำการ
เออไม่นะ
ลองเบิ่ง ใส่ทาน
น้อยบางคำเสื่อม
เนี่ยคุณเจ้าเนี่ย ลูกยางเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว กูขึ้นออกดูลูกยางเปลี่ยนดำมาเลย
เดี๋ยวมันเนี่ยเดี๋ยว
นึกจิ๋ว
ไม่เชื่อ
จิ๋วก็มา
ไม่เชื่อ
เรื่องไหนครับ
ตาว่าไม่เชื่อ
เหมือนพอมันสองคน
ด่ามาแล้วอาหาร เทนใหม่ เห็นก็หน้าก็พอไม่ต้องเห็นคอก็จะยังไม่เห็นคอล่ะ ตะกี้มีอยู่
ก็มีไข่ดำ
โอ้ดำหมดตัว แต่นั่นนี่ผมมีบอกเอาน้องเลยจะไปกิน
อ่ะ ได้แล้วครับ
โอ้โหวิธีการซ่อมเครื่องนะครับนะ บอกเราว่าวิธีการซ่อม
เออครับครับ
อ๋อ ต้องบริหน้าคนซ่อมสิ
เอาบ่เห็นเนาะไม่เห็น
โอ้ นี่การซ่อมนะครับเนาะ
อืม
นะครับนะดวงหน้าตาคนซ่อมนะครับนะไม่ได้นะผู้ซ่อม เราดูใกล้ๆกันนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ต้องมีอย่างไรครับ คือเก่าแหละ อืมหมุนหมุนหมุน
ผมครับ
อืม
ทางไงครับ
อ่าทำนี่แหละครับเครื่องมันไม่อย่างครับข้างในเมืองนะครับเนี่ย
ไม่มีอย่าง ไม่มีอย่างมากมายครับ
อืมต้องมีอย่างมากมายเลย อ่าจับลิขสิทธิ์เลย
อยากให้มันเลย
ฮะ
เสร็จเรียบร้อย
นี่อะไร
อ่ะคลิปนี้ก็ขอเพียงจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะเอา
โอ้พนักงานอยู่นี่ จอยมาขึ้นจอย
หัวนี้ใส่ นะเรียบร้อย จบคลิปบ๊ายบาย
รถซี่วะเจ๊บอกรถซี่
สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไป
ที่อยู่ในเครื่องอยู่
ไปเมีย